สวัสดีเคที่ สบายดีไหม โอ้โห เธอวิ่งเร็วมากเลย ฉันแทบตามไม่ทันแน่ อู้ นี่ดูน่าสนุกจัง ระวังรถคันอื่นด้วย เอาล่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีรถแล่น ได้หายใจหายคอกันหน่อยเนาะ เคที่ ระวัง โธ่ เคที่ เธอโอเคไหม เดี๋ยวฉันจะเรียกทอมเจ้ารถลากมาให้ เขาช่วยซ่อมเธอได้ นี่ทอม เคที่เจ้ารถจำลองกำลังมีปัญหา ไปช่วยเธอหน่อยได้ไหม งั้นก็รีบไปกันเลย ไปทางซ้าย ทีนี้ก็ไปทางขวา นั่นแหละ ตรงไปเลย เราเกือบถึงแล้ว ดูสิทอม เคที่อยู่นั่นไง รีบไปหาเขากันเถอะ เคที่ ทอมอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกังวลแล้วนะ เธอปลอดภัยแล้วล่ะ เราจะพาเธอไปโรงจอดรถนะ พร้อมไหมทอม ไปกันเลย เอาล่ะ เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว เคที่ ทอมจะเริ่มตรวจดูเธอแล้วนะ ใช่แล้วทอม เคที่ต้องการล้อใหม่ อันนี้ใช้ได้ไหมทอม ไม่ อันนี้คือล้อของแฟรงค์ อันนี้ล่ะ ไม่ อันนี้คือล้อของรถเกลี่ยดิน แล้วอันนี้ล่ะ เยี่ยมไปเลย จริงสิ เราต้องเปลี่ยนประตูทั้งบานเลย รอยร้าวมันใหญ่เกินกว่าจะซ่อมได้ เธอจะเลือกประตูไหนดีล่ะทอม อันนั้นหรอ ไม่ อันนี้ล่ะ ไม่ใช่หรอ แล้วอันนี้ล่ะ ใช่เลย ประตูบานนี้เหมาะกับเคที่สุดๆ สีเดียวกันด้วย เจ๋งไปเลย งั้นตอนนี้มาเปลี่ยนที่บังโคลน อันนี้ดูเก๋มาก เคที่ต้องชอบแน่ๆเลย ดูดีสุดๆ คิดอะไรอยู่เหรอทอม พูดออกมาเลย โอ้โห ต้องอาบน้ำให้เคที่ เธอดูใหม่เอี่ยมอ่องไปเลย เอาล่ะ พร้อมไหม ไว้เจอกันใหม่นะเคที่ ระวังก้อนหินตามถนนล่ะ สวัสดีเจอร์มี่ สบายดีไหม นี่ระวังระวังนะ อ้าว เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันจะเรียกทอมเจ้ารถลากมาซ่อมเธอให้ รออยู่ตรงนี้นะ ทอม นี่ทอม เจเรมี่เจ้ารถแท็กซี่ต้องการความช่วยเหลือ ไปกันเถอะ มาเร็ว ทางซ้ายทอม วิรอก่อน ไฟแดง ได้เวลาไปแล้ว เจอมี่ ทอมอยู่ตรงนี้แล้ว เขาช่วยเธอได้ ได้เวลาไปโรงจอดรถแล้ว ไปกันเลย เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว เอาล่ะ เริ่มเลย เราจะทำอะไรดีทอม ได้เลย เริ่มจากการเปลี่ยนตะแกรงเหล็กด้านหน้า ต้องเจ็บมากแน่ๆเลย อันนี้ใช้ได้แน่ๆเธอดูดีขึ้นแล้วเจอมี่ ทีนี้มาดูกันว่ามีอะไรผิดปกติในเครื่องยนต์ ใช่ เราต้องเปลี่ยนเครื่อง ไปดูตรงชั้นนั้นสิ อันนี้ใช้ได้ไหมทอม งั้นก็ถอดเครื่องเก่าออก แล้วก็ใส่เครื่องใหม่เข้าไปแทนที่เลย เยี่ยมมาก โอ้โห ดูนั่นสิทอม รอยร้าวบนหน้าต่างของเจเรมี่ดูใหญ่เหมือนกันนะ ใช่แล้ว เราจะใช้ยางดูดสุญญากาศในการเอากระจกออก พร้อมไหมเจอมี่ 1 2 3 ตอนนี้ก็ได้เวลาหากระจกอันใหม่แล้ว อันนั้นใช้ได้ไหมทอม นั่นสินะ ใหญ่ไปหน่อย แล้วอันนั้นล่ะ เยี่ยมไปเลย ว้าว เจอร์มี่ เธอดูดีมากๆเลย โอ้โอ ป้ายบนหลังคาดูเหมือนจะหลุดออกมาเลยล่ะ ว่ายังไงล่ะทอม ทอม เธอมีชิ้นส่วนที่เหมาะสำหรับเจอร์มี่พอดีเลยใช่ไหม เยี่ยมมาก ใช้อันไหนดีล่ะ อันนี้หรอ ไม่ใช่ อันนี้ล่ะ ใช่เลย ได้เวลาบอกลาป้ายอันเก่าแล้ว ป้ายใหม่ดูเก๋มากๆเลย เจอร์มี่ดูมีความสุขมาก bye bye เจอร์มี่ ขอให้มีความสุขนะ เธอก็เหมือนกันทอม bye bye